สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาแบ่งปันธรรมะ ธรรมะจัดสรรที่ทำให้เรามาเจอกัน เมื่อวานนี้ได้ดูรายการหนึ่งไหมคะ ที่มีฆราวาสแล้วก็มีพระมาสนทนาธรรมกัน ดิฉันได้ฟังตั้งแต่แรกๆเลย แต่ว่าพอฟังไปสักระยะหนึ่งอะจับใจความได้ว่า ทั้งคู่อ่ะจริงๆแล้วถ้าพูดธรรมะนะพูดเรื่องธรรมะไม่ได้ผิดนะคะ ดิฉันว่าการเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาพูด ถ้าพูดตรงในพระไตรปิฎกที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ยไม่ผิดนะคะ แต่มุมมองและการที่เรามองธรรมะผ่านความคิดของเรา และพูดออกไป นั่นแหละ ความอันตรายที่มันอยู่ตรงนั้น ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าธรรมะต้องเป็นสิ่งที่ง่าย ไม่ว่าใครก็ฟังและเข้าใจได้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าธรรมะตัวธรรมะนะคะ ปัญหาอยู่ที่คนหยิบธรรมะมาพูด หยิบธรรมะมาสาธยาย คนที่หยิบธรรมะมาเนี่ยแล้วเอามาตีความและผ่านความคิดของตัวเอง ถ้าเราเป็นผู้ฟังธรรมะนั้นน่ะก็เป็นแค่จินตามยปัญญา เพราะเราฟังผ่านคนอื่น แต่มันไม่ได้ปัญญาที่เกิดจากการที่เรานำไปปฏิบัติแล้วเกิดด้วยตัวเราเอง แล้วประจักษ์แจ้งว่าธรรมะที่พระพุทธองค์สอนนั้นถูกต้องชัดเจน แต่เท่าที่ฟังการถกธรรม ก็จะพบว่าทุกคนพูดถึงธรรมที่ปลายเหตุทั้งนั้นเลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าพอถามถกกันว่าพระพุทธเจ้าตรัสอะไร บางคนก็ตอบว่าพระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคมีองค์แปดอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสัจจะความจริง ถ้าเราเป็นผู้ฟังและเราไม่ได้มีพื้นฐานของธรรมะ ไม่ได้มีพื้นฐานของธรรมอยู่เลย เราก็จะรู้สึกว่าจริง ใช่ ถูกต้อง แต่ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย สุดท้ายไม่ว่าจะทำบทไหนก็ตามแต่ มันต้องไปสู่การปฏิบัติและการกระทำยกตัวอย่างเช่น ดิฉันฟัง มีคนพูดเรื่องพระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมีองค์แปด แต่ดิฉันก็ยังไม่ได้เคยได้ยินว่า แล้วจะทำยังไง การที่จะทำให้คนคนหนึ่ง เข้ามาสู่ธรรมะ จะด้วยอะไรก็ตามแต่ หนทางที่จะนำเข้าลู่เข้าถนนเข้าเส้นทางนี้ มันจะเริ่มต้นที่อะไร มันง่ายนะคะ กับการที่จะมาท่องว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคมีองค์8มันง่ายมาก เพราะดิฉันก็ท่องมาตั้งแต่ป.4 แต่จุดเริ่มเปรียบเหมือนว่าวันนี้เรามีเด็ก เรามีลูกเล็ก และเราส่งลูกเข้าโรงเรียน วันแรกลูกเข้าไป ลูกจะต้องทำอะไรคะ ไปถึงโรงเรียนวันแรกเลย จับดินสอ แล้วก็เขียนกอไก่ ดิฉันว่าไม่ใช่ค่ะ การที่เด็กเข้าโรงเรียนวันแรก อย่างน้อยๆ สมมุติว่าในห้องเรียนนั้นคือธรรมะ แต่เด็กเนี่ยมาจากสารทิศมาจากหลายครอบครัว คุณจะทำยังไงให้คนที่มาต่างๆ แล้วก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยอยู่ในแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นลักษณะห้องเรียนหรือโรงเรียน นี่คือสิ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าการที่จะสอนธรรมะเนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องราวมากมายเลยที่จะทำให้คนเข้าใจธรรมะสำหรับตัวเองเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาสู่ธรรมะ เพราะเรารู้สึกว่าเรามีความทุกข์ เราทุกข์ใจ แล้วตอนแรกที่ทุกข์เนี่ยก็จะชี้นิ้วหาคนอื่นว่าทุกคนที่ทำให้เราเป็นทุกข์พอเราเริ่มเข้าใจเริ่มเข้ามาธรรมะครั้งแรกก็คือว่า มีคนบอกว่าทุกข์แบบนี้ต้องไปปฏิบัติธรรม ต้องไปสวดมนต์นั่งไหว้พระสวดมนต์ไปทำสมาธิ บอกหลากหลายวิธีเลย เราเลือก เราเป็นคนเลือก เราได้รับการบอกนะ แล้วเราก็เลือก แล้วก็ลองดู ลองหลายวิธีค่ะ ไปนั่งสมาธินิ่งๆ นั่งสวดมนต์ เราก็ยังพบว่ามันยังไม่ทำให้ทุกข์ในใจเรามันหายไป ก็มีคนแนะนำว่า สิ่งที่อยู่กับเราและติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดจนตายก็คือลมหายใจ ดิฉันอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าจะสอนธรรมหรือแนะนำธรรมเพื่อที่จะให้คนทั่วไปได้ผลจริงๆ ควรจะสอนที่การเริ่มต้น เพราะสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำให้เขาเข้าใจธรรม หรือเอาธรรมพระพุทธเจ้าใน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยมาสอนยังไงก็ตามแต่ มันจะเข้าทำนองว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เพราะว่ามันไม่ลงสู่ภาคปฏิบัติ แล้วมันใช้ไม่ได้จริง ธรรมะพระพุทธเจ้าต้องลงสู่ภาคปฏิบัติ และภาคปฏิบัติที่ง่ายที่สุดที่ดิฉันรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆ เมื่อวานเนี้ยดิฉันขอเอ่ยเลย เพราะว่าเป็นคนสาธารณะแล้วก็คือคนตื่นธรรม คุณพูดธรรมะไม่ผิดค่ะ แต่ว่ารายละเอียดหรือธรรมะที่คุณเอามาพูดเนี่ย มันต้องมีรายละเอียดนะคะ มันต้องมีรายละเอียด และมันต้องลงสู่ภาคปฏิบัติได้จริงๆ และที่สำคัญ ถ้าคุณจะเอาธรรมะพระพุทธองค์มาสอน ซึ่งเป็นสิ่งที่สูงมาก คุณสอนเถอะค่ะ คุณสอนไปเลย คุณบอกไปเลย ในสิ่งที่ถูกต้อง และทำให้คนฟังเข้าใจ แต่เวลาคนฟังไม่เข้าใจ อย่าบอกว่าคนฟังโง่หรือคนฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าต้องแก้ที่ผู้ฟัง สิ่งที่พูดมาหลายอย่างเนี่ยดิฉันฟังแล้วมันมีทั้งถูก และไม่ใช่ การที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเราถือว่าเป็นเรื่องถูกต้องทำไปเถอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องมองผู้อื่นว่าผู้อื่นไม่ทำแล้วผิด อย่างเช่น พระสงฆ์ไม่สาธยายธรรม มัวแต่ไปทำวัตถุมงคล ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารไว้ให้หมาไปเกาขี้กาก ให้นกไปขี้ มันไม่ใช่เรื่องของพระ มันไม่ใช่วิสัยของพระ พระไม่ทำไง ก็เลยทำให้ฆราวาสต้องมาทำ ต้องมาสอนทำ อันนี้ดิฉันไม่เห็นด้วย อย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้มองผู้อื่น หรือชี้ผิดชี้ถูกใคร ทุกครั้งถ้าคุณจะทำ คุณทำด้วยอากับอาการกริยาที่สำรวม พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นกริยาการเดิน การกินพูดภาษาฆราวาสเลย หรือ การแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างต้องอยู่ใน คือถ้าเราจะเป็นผู้สอนธรรม เราต้องยกระดับตัวเอง ในเรื่องของบุคลิกภาพหน่อยนะคะ เรื่องกิริยาด้วยนะคะ เพราะการที่ดึงคนเข้ามาในธรรมโดยใช้กิริยาแบบนี้ด้วยการด่าด้วยการ คือดิฉันสังเกตว่า ถ้ามีกล้องหรือมีแสง คุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่บอกว่าถ้าสอนธรรมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นคนสองมาตรฐานไม่ได้นะคะถ้าจะสอนธรรม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกต้องการดึงคนวัยรุ่นดึงเด็กเข้ามาในทางธรรมต้องใช้ภาษาแบบนี้ มันถูกค่ะ แต่ไม่ทั้งหมด แล้วเราต้องมาปรับแก้เหรอคะถ้าเขามาสอนธรรมเขาเข้ามาแล้วโอเคเข้ามาแล้วชอบในสิ่งที่คุณพูดคุณสาธยาย แต่สุดท้ายเขาเป็นคนก้าวร้าว แล้วต้องไปปรับแก้ตอนหลัง ดิฉันว่ามันไม่โอเคอะ ถ้าเราจะเอาธรรมพระพุทธองค์มา เราต้องเอากิริยา ของพระพุทธองค์มา ในการที่จะสาธยายธรรม แล้วธรรมะการเผยแผ่ธรรมะไม่ใช่แค่พระสงฆ์เท่านั้น พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททุกคนมีหน้าที่ที่จะเผยแผ่ธรรม แต่ต้องตั้งมั่นไว้ด้วยความเคารพอันยิ่งว่าพระพุทธองค์ได้สาธยายธรรมได้สอนธรรมมานั้นเป็นสิ่งที่สูงส่ง เราอธิบายธรรมให้คนรุ่นใหม่ฟัง โดยการกระทำให้เขาดูค่ะ ดิฉันได้ยกตัวอย่างตัวเองว่า ดิฉันไปปฏิบัติธรรมมาอย่างที่บอกว่า นั่งสมาธิ หลับตาเดินจงกรมแบบเป็นเวลา10 ปี แต่มันไม่ได้เปลี่ยนข้างใน มันแค่เปลี่ยนข้างนอกก็คือได้ไปทำได้ขึ้นชื่อว่าได้ไปทำ สุดท้ายกลับมา กิริยาท่าทางการเอาเป็นว่านิสัยที่แท้จริงมันก็ยังอยู่ มันไม่ได้เปลี่ยน การแสดงออกมันก็เหมือนเดิมแปลว่าอะไรคะแปลว่าเราได้ทำแค่ผิวเผิน แค่ ภายนอกเท่านั้น แต่ถ้าทำมาจากข้างในมันจะเปลี่ยนเองเปลี่ยนมาจากข้างในเองให้คนใกล้ชิดให้คนที่รู้จักเราได้เห็น ดิฉันยกตัวอย่างว่า ดิฉันเป็นคนละเอียดเป็นคนสะอาดเป็นคนเจ้าระเบียบ ไปวัดกลับมาไปปฏิบัติธรรมกลับมาถึงบ้าน ก็ละเอียด แล้วก็ทำบ้านทำความสะอาดบ้าน แล้วก็บ่น ว่าทำไมอยู่บ้านลูกอยู่บ้านทำไมไม่ทำความสะอาดแม่ทำอยู่คนเดียวแม่เหนื่อยแล้วนะแม่แก่แล้วนะประมาณนี้ แต่พอเราปฏิบัติอย่างถูกต้อง ปฏิบัติให้ลึกจนกระทั่งใจเราเนี่ย มันเปลี่ยนและเข้าใจว่า ทุกข์คืออะไรเหตุแห่งทุกข์คืออะไร พอเราเข้าใจ เรามองเห็นว่าเนี่ยมันทุกข์แล้ว พอเวลามันทุกข์ร่างกายเราข้างในเรามันอึดอัดมันทรมานขนาดไหนพอเราเข้าใจ แล้วก็ศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กันไปด้วย พอเราเข้าใจเราเป็นคนเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคือหมายความว่ากริยาเราเนี่ย ข้างในเราคือเราเป็นคนละเอียดเป็นคนรอบคอบเป็นคน เจ้าระเบียบเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ เราจะไม่บ่นว่าใคร เราจะทำ เพราะเราอยากทำ แต่เราไม่ทำเพื่อที่จะ บ่นหรือบอกคนอื่นว่าให้มาทำ และทำแบบนี้จนกระทั่งคนที่อยู่ด้วยเนี่ยเห็นว่าการที่เราไปปฏิบัติมาแบบนี้มันเปลี่ยนเราจริงๆไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแต่เราจะไม่เริ่มต้นที่การบ่นว่า หรือกล่าวโทษคนอื่น เราทำแบบนี้จนกระทั่งทำให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ย ตอนนี้ลูกไปปฏิบัติธรรมแล้วเพราะรู้ว่า แม่ไปแล้วแม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามองตัวเองเสมอ แม้กระทั่งจะถูกคนอื่นด่า เราก็กลับมาดูตัวเองเสมอ ดูแรกก็คือดูว่าเราโกรธไหม แล้วเราโกรธ อาการโกรธข้างในเราเป็นยังไง จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยดิฉันมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่า เราสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาได้ด้วยการมีสติด้วยการเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าลงสู่ภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกๆท่านทุกๆคนในการที่จะสอนธรรมการเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาสอนดีค่ะ แต่คุณเอาหัวใจพระพุทธเจ้ามาด้วยนะคะ เอาหัวใจพระพุทธเจ้ามาด้วยแล้วคุณจะได้ธรรมที่สมบูรณ์ และการพูดธรรมแต่ละคนที่พูดเนี่ย จะสละเรือแล้วจะต้องทิ้งอย่างนั้นอย่างนี้แล้วดิฉันว่าทุกคนใกล้นิพพานแล้วนะคะ ช่วยสอนคนที่ยังไม่รู้จักธรรม ให้รู้จักธรรมด้วยวิธีหลากหลายอะไรก็ได้ เส้นทางหรือแม่น้ำมีหลายสายสุดท้ายมันต้องมาบรรจบกันที่ใจนิ่ง แต่กลยุทธ์ในการที่จะให้ทุกคนเข้าใจธรรมมีมากมาย มากมายเหลือเกิน ไม่อย่างนั้นพระพุทธองค์จะไม่บรรยายหลากหลายพระสูตร ถ้างั้นก็ออกมาแค่พระสูตรเดียว ปฏิจจสมุปบาท ก็ยังไม่เอามาเทศน์ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง ยังต้องเอาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอามาเทศน์ให้ฟัง แล้วเทศน์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ยังไม่บรรลุอรหันต์ ก็เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงเทศน์อนัตตลักขณสูตร จึงเกิดพระอรหันต์ห้ารูปรวมพระองค์ด้วยเป็นหกไง เพราะฉะนั้นกลยุทธ์กลอุบายในการที่จะทำให้คนฟังธรรมและเข้าใจธรรมมันเยอะแยะมากมาย และต้องใช้เวลาและโอกาสที่เหมาะสม ถูกที่ถูกเวลาและถูกคนไงคะ จึงจะได้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง อนุโมทนา สาธุกับทุกคนนะคะ